สวัสดีค่ะ อยู่กับโจอีกแล้วค่ะ มิสเตอร์พีค่ะ
ครับแล้วก็มิตซู SuperPro นะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีรถโหสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นที่เรียกว่าท็อปสุดของไททันก็ว่าได้นะคะ
บอกเลยว่ารุ่นนี้ตอนนี้หายากสุดๆนะครับก็จะเป็น 4ประตูยกสูงนะครับ
ใช่แล้ว ตัวนี้จะเป็นรุ่นแต่งพิเศษจากโรงงานก็คือเป็นรุ่น Athlete นั่นเองค่ะ
ตัวนี้เป็นสีขาวด้วยนะครับราคารวมค่าสีแล้วจะอยู่ที่ 995,000 บาทนะครับขับเคลื่อน 2ล้อ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 speed เนาะ
โอ้โหนะครับ
เครื่องก็จะเป็นตัว 2.4 ไมเวกนะคะ 181 แรงม้า
เครื่องเดียวปาเจโร่สปอร์ตนะครับตัวนี้นี่กำลังสูงสุด181แรงม้าเลยไม่ต้องห่วงเรื่องกำลังนะครับหายห่วงแน่น่อน
ใช่แล้วจ้ะ ใช แล้วก็สวยกริ้มมาจากโรงงานแล้วด้วยนะคะ
โหนะครับแล้วคันนี้
กับโปรโมชั่นสุดพิเศษก็คือลูกค้าค่ะเป็นค้าขายเนาะขายพริกแกงในตลาดนะคะ
โอ้โห
ในตลาดนะ
นะครับออกค้าขายก็ออกได้
ก็ใช้เงินใช่ใช้เงินรับรถนะคะ อยู่ที่ 117,000 บาทนะคะ
โอ้โหแล้วได้ค่างวดที่เท่าไหร่ครับคันนี้
ค่างวดสบายๆเพียง 11,432 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหหนึ่งรัวๆนะครับตัวนี้นะครับ
ใช่ 11ต้องมาแล้วโอ้ย
นะครับนี่
พร้อมกับมีการตกแต่งเพิ่มเติม เพิ่มความสวยจากโรงงานนิดนึงนะคะ ก็จะมีตัวโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้านะคะ ที่เพิ่มมาให้
เป็นตัวตั้นสปอร์ตคือแต่งแค่นี้นี่สวยแล้วนะครับ
สวยเลยครบเลย
<laughs> เพราะว่าที่เหลือมันมาจากโรงงานหมดแล้ว
นะคะ ใช่เราเลือกเป็นสีดำเงาเพื่อให้รับกับตัว ชุดแต่งที่มาจากโรงงานที่เป็นดำเงาทั้งคันแบบนี้เลย
นะครับ นี่นะครับชุดแต่งที่โรงงานนะครับก็ที่มาเลยก็จะมีตัวนี้นะครับตัวครอบกระจังหน้านะครับเป็นสีดำเงา
ใช่กระจังหน้าสีดำนะคะ ครอบตัวสีก็เป็นสีดำเงานะคะ รวมถึงตัวตกแต่งใต้กันชนด้านล่างอย่างเงี้ยเนาะเป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้นะคะ
ใช่ โอ้โหนะครับมาสวยงามนะครับไฟก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับไฟ LED
ค่ะ โปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะคะ มีพร้อม daylight อีกต่างหากมีไฟตัดหมอกครบถ้วนเรียบร้อยนะคะ
โอ้โหนะครับ
ตัวล้อก็หล่อๆนะคะแม็ก18มาจากโรงงานก็จะเป็นสีดำเงา
สีดำเลยนะครับดำดับดำล้วนเลยนะตัวนี้นะครับ
ใช่ ใช่
ใหญ่ด้วยขนาด18นิ้วนะครับยางเป็น265 60 R18 ด้วยนะครับนี่
ก็คือคุณภาพนะคะ แท้จากโรงงาน รวมถึงตัวฟิล์มรอบคันที่เราแถมให้นะคะ แล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยก็จะเป็นสีดำโรงงานนะคะ ตัว
ก็กระจกมองข้าง
กระจกข้างก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้มาทั้งคัน
บันไดก็สีดำนะครับมือจับก็สีดำนะครับ
หล่อมากๆนะคะ
ดำมาให้หมดนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ตกแต่งด้านข้างด้วย
ใช่ ใช่ค่ะก็คือมาจากโรงงานแบบนี้รวมถึงตัว
นี่
roll bar styling bar สุดหล่อของเรานะคะของแท้แบบนี้ก็ดำเงาเหมือนกัน
โอ้โห ตัวนี้ถ้าซื้อเองนี่เกือบ 30,000 นะครับบอกก่อนนะครับนี่มาจากโรงงานติดมาเลยนะครับ
ใช่อันนี้ก็คือ ถ้า ของพวกนี้ที่ติดมากับตัวรถแบบนี้เขาก็จะได้รับการรับประกันจากมิตซูมอเตอร์ด้วยนะคะรับประกันคุณภาพ
ใช่ แล้วก็ต้องใส่เป็นกระบะ liner แบบพิเศษที่เขาติดมาจากโรงงานให้เรียบร้อยด้วย
ที่เป็นแบบ ใช่เพราะว่ามันจะมีการแบบเฉือนออกบ้างเนาะไม่มีขอบนะคะ
ไม่มีขอบ มันจะเป็นไว้ขอบนะครับกันชนหลังนะครับก็เป็นสีดำมาให้นะครับ
ใช่ ใช่รวมถึงมือเปิดท้ายนะคะก็เป็นสีดำจากโรงงาน
โอ้โหนี่คือ
และรุ่นนี้ Athlete ขับเคลื่อน2ล้อของเราเนี่ยก็จะเป็นกล้องรอบคันนะคะ
โอ้โหนะครับมีกล้องหมดเลยนะครับว่าด้านหน้าด้านหลังและที่กระจกซ้ายขวานะครับจะม่องข้างซ้ายขวามีกล้องทุกทิศทาง
ใช ค่ะ ก็จะทำงานแบบ bird eye view เนาะอยู่ที่หน้าจอของเราได้เลยนะคะ
โอ้โหถอยจอดนี้ไม่ต้องห่วงนะเอาไปสอบใบขับขี่นี่คือแบบสบายอ่ะ
โอ้สบายเห็นเส้นด้านข้างทุกอย่างชัดเจนนะคะ
นะครับนี่นะครับ
ใช้ได้เลย รวมถึงข้างในภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง two-tone นะคะเป็นสีดำส้ม
โอ้โหสไตล์ Athlete ก็ต้องมีสีส้มแซมนิดนึงนะครับและเบาะที่ได้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะครับ
ใช่ โอ้สบายเลยปรับไฟฟ้าถึง8ทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะสะดวกสบายมากๆใช่ค่ะ
โอ้โหนะครับกุญแจเป็นปุ่มสตาร์ทเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็
มีทั้ง cruise control มีทั้ง multifunction ปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัย
ใช่ มีจอ
หน้าจอ touch screen
รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ครบหมด
ครบถ้วนนะคะ
นะครับในออปชันก็คือมาแบบนี้ครบจากโรงงานนะครับมีติดแค่ตัวโลโก้
ใช่ โลโก้กันศาสตร์ฟิล์ม
แล้วก็ฟิล์มแค่นั้นเลย
ส่งมอบได้เลย
โอ้โห
ในราคา 117,000 บาทของลูกค้าเนี่ยเราฟรีค่าจดทะเบียนให้เรียบร้อยแล้ว
ก็คือเน็ตถ้วนแล้วนะครับยอดนี้คือลูกค้ายอดที่เราใช้เงินจริงตามนี้เลยไม่มีเพิ่มแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ผ่อนสบายอย่างที่แจ้งเลยนะคะ
โอ้
ค้าขายก็สามารถออกได้นะคะ
โหนะครับรุ่นพิเศษแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ต้องรีบบอกนิดนึงนะเพราะมันต้องสั่งรถกันนิดนึงด้วยนะครับเป็นการแย่งชิงกันมากครับตอนนี้
ใช่แล้วนะคะ ค่ะเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถเนาะประมาณ9
นะครับ
โมงที่โชว์รูมยังไงเดี๋ยวเรารอเซอร์ไพรส์มีน้องหมีเซอร์ไพรส์ลูกค้านะคะ
ครับงั้นเดี๋ยวไปรอรับลูกค้ากันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ เอาแล้วพี่โจยก่อน อ่ะรอดไปรอดหนึ่ง
มา
เอ้ย
อ้าว <laughs>
อะไรวะ